แม้จะสามารถควบคุมไฟไหม้ป่าเสม็ดในเขตป่าสงวนแห่งชาติหลังสอดบนเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ในภาพรวมได้แล้วนะครับแต่ก็ยังคงมีไฟปะทุขึ้นในบางจุดเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ถังน้ำแล้วก็เดินเข้าไปดับไฟทำแนวกันไฟป้องกันการลุกลามและเฝ้าระวังในช่วงฤดูแล้งด้วยสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มีพื้นที่เสียหายไปสองแปลงรวมเนื้อที่ สองพันสองร้อย ไร่ครับ สภาพพื้นที่ที่ถูกไฟไหม้บางส่วนเป็นพื้นราบติดถนนใหญ่ใกล้ทะเลแล้วเจ้าหน้าที่เขาไปเจอการกั้นลวดหนามแบ่งเขตที่ดินภายในเนี่ยคุณผู้ชมมีการปลูกมะพร้าวปลูกปาล์มน้ำมันอายุไม่น่าจะถึงสองปี บางแปลงต้นเสม็ดขนาดใหญ่มีร่องรอยของการ ถูกทำลายแบบนี้ครับคุณผู้ชม เพื่อให้ยืนต้นตายเจ้าหน้าที่จึงสันนิษฐานว่าสาเหตุที่เกิดไฟไหม้เป็นการเผาเพื่อที่จะไปจับจองพื้นที่หรือไม่ ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สิบสองสาขากระบี่ก็มีการเรียกหัวหน้าส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะส่วนจัดการที่ดินป่าไม้มาตรวจสอบการปักแนวรั้วในเขตป่าสงวนแห่งชาติหลังสอดว่ามีการยื่นขออนุญาตทำกินในเขตป่าสงวนแห่งชาติตามนโยบายที่ดินแห่งชาติของคทชหรือไม่เพราะขณะนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาอนุญาตการเข้าปักแนวเขตในตอนนี้ก็น่าจะถือว่าเป็นชัดเจนนะครับว่าน่าจะบุกรุกครับ
เอาค่าพิกัดที่พื้นที่ที่ไฟไหม้นะครับเอามาลงในค่าพิกัด พื้นที่ที่จัดคตช.ว่า มีจำนวนชาวบ้านที่อยู่ในหลักเกณฑ์กี่รายนะครับไม่อยู่หลักเกณฑ์กี่ราย แล้วก็มอบทางส่วนป้องกันนะครับให้ดำเนินการตามกฎหมายว่าผู้บุกรุกถ้ามีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนโดยไม่เข้าหลักเกณฑ์คตช.ก็ให้ดำเนิน ดำเนินการตามกฎหมายตั้งก็คือให้จับเข้าจับกุมดำเนินคดี
ส่วนหลักเกณฑ์ของคทช.เบื้องต้นต้องเป็นที่ดินที่มีการทำกินต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือมีผลอาสินอย่างต้นปาล์มน้ำมันยางพาราอายุไม่น้อยกว่า สิบ ปีครับนอกจากนี้จะต้องพิจารณาจากหลักฐานภาพถ่ายดาวเทียมหรือภาพถ่ายทางอากาศย้อนหลังหากไม่เข้าหลักเกณฑ์ก็จำเป็นต้องรื้อถอนออก นอกจากนี้ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าการยื่นขอสิทธิประโยชน์ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าหลังสอดอำเภอเกาะลันตาชาวบ้านต้องเสียค่ารังวัดที่ดินไร่ละ สามพัน บาทขณะที่ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบพื้นที่ก่อนได้รับอนุญาตมีผู้นำชุมชนเป็นนายหน้าขายพื้นที่ให้กับนายทุนโดยให้ชาวบ้านเป็นผู้ยื่นขอลักษณะเหมือนกับนอมินีครับ